ล้างผักเนาะพี่น้องจ้ะล้างหลายๆน้ำเด้อผักป่านี่เพราะว่า ฝุ่นมันหลาย แล้วก็ หญ้ามันหลายเนาะ ผักสี่ชนิดวันนี้ฮะ เดี๋ยวไอซี่แช่ไว้จ้ะ แช่ด้วยน้ำเบกกิ้งโซดาเนาะ ได้สะอาดแล้วก็จะทำให้ผักกรอบ ใส่ลงไปโอ้ นี่เนาะ10 นาทีเนาะจ้ะเนาะ ฮ้อนแดดแห้ง เวลาที่เราสิกินผักป่านะจ๊ะเนาะคนที่ว่ามักขมต้องเอาไปต้มก่อนที่จะปรุงอาหารไม่ว่าจะเป็น ซุป สุกี้ หรือว่าอย่างก็อย่าแต่ว่าถ้าสมมติคนที่กินขมเนี่ยก็ ปรุงอาหารได้เลย มีแต่ผักขมๆเลยเนี่ย ไอ้บุมีเนื้อหมู อันนี้นะ มันคล้ายๆที่โบนนะพี่น้อง เอาแบบนี้นะเนาะ สะดวกสบาย ใส่ต้นกระเทียม หัวไชเท้าต้มน้ำซุป จะมีกุ้ง หมู ไส้กรอก หัวไชเท้า กระเทียม แล้วก็ผักป่านะจ๊ะ ในส่วนของผักป่าเขาต้องลวกก่อนนะพี่น้องจ๊ะเพราะว่าถ้าสมมติเราไปเฮ็ดสุกี้เลยมันสิเสียรสชาติ เพราะผักชนิดนี้มันค่อนข้างที่จะ ขมแต่ไม่เยอะด้วยจ้ะสำหรับอายนะไม่เยอะ ฟันสิงโต หูแมว เดือดแล้วเนาะ แล้วก็ใส่ผักป่าลงไป อย่าให้มันสุกด้วยจ้ะแค่ให้มาต้มให้มัน บกขม นี่จ้ะพี่น้องจ๋าต้มแค่พอยุบเนาะ ลวกเสร็จแล้วจ้ะ ลวกออกมาได้แค่นี้แหละจ้ะ เต็มกะละมังได้สำนี้แล้วเนาะ พี่น้องจ๋าเดือดแล้วเด้อจ้ะใส่หมูลงไปเนาะ น้ำซุปไอ้ก็ใส่รสดีคนอจ้ะ ซีอิ๊วเล็กน้อย ใส่ลงไป เผ็ดทีเดียวแล้วเนาะ กระเทียม บรรยากาศดีดีมื้อนี้นะ ลงผักนี่ก่อนเนาะ ผักสดจ้ะ ลงเทื่อเดียวกินเทื่อเดียวจบ กุ้ง ให้สุกก่อนเนาะ โอ้ย ใส่ผักป่าลงไป กาแฟ ทุ่ม 1 กินกาแฟสุดที่รักของอาย กินอันนี้ถ่าก่อนเด้อ หิวข้าว สุกแล้วจ้ะ กุ้ง แมงวันมาเสย หมู มาเด้อพี่น้องเอ๋ย บัดนี้ ลุยจ้ะ น้ำจิ้มก็ตำพริกตำกระเทียมลงเนาะ เดือดคักแท้อันนี้ ปรุงปรุงปรุง อือหือ ลมดีดี ผักป่า ลม อร่อยมาก อันนี้สุกแล้วเด้อจ้ะ แฮมสุกละ มากินนำอ้ายเด้อ แซ่บอีหลี สุกี้หรือชาบู ผักป่า นี่จ้ะ คำใหญ่ๆ อือหือ หัวไชเท้าลงไป สไตล์ KPP ไผบ่แซ่บ อ้ายแซ่บแซ่บ ถ้าเฮากินบ่หมดเนี่ย เฮาก็เอาไปกินกับแจ่วก็ได้ รอบแรกๆ รอบเมื่อกี้นี่อ้ายนั่งเป็นชั่วโมง แก๊สมันหมด นั่งฟ้าวอยู่ แม่บอกว่า แก๊สหมดละ ว่าซั่น ผักหูแมว ผักฟันสิงโต รวมกันอยู่ในนี้หมด หน้าอ้ายดำมาเลย หาซื้อฮีรูดอยมาทาดอกจ้ะ บ่ไหว ควรแต่หน้าเจ้าของ ว่าสิใส่มาม่า บ่ใส่ดอกเนาะ กุ้งจ้ะ อือหือ อือหือ หอม แมงวัน หัวเขียวมาเลย บ่ได้มีหยังเหม็นหลา บ่ต้องมาก็ได้ ว้า ชื่นใจจริงๆ ตะเกียบตก นั่งเก้าอี้ เก้าอี้น้อย ฮ้อน แมงวันก็มากวนคักแท้ ยามฮ้อนมาละ หมู ผักฟันสิงโต ขม ขม ขมผักฟันสิงโต ชาบูผักป่า เลิศอีหลีจ้ะ แซ่บพร้อม เฮ็ดงานสนั่นหวั่นไหวเลย โคกก็ฮอดบ่ซ่า ขออนุญาตไปก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวจ้ะ เดี๋ยวสิลักกินผู้เดียวดอก แซ่บจ้ะ สวัสดีค่ะ